เราจะอยู่กันคู่กันไปจนนิรันดร์ค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ร้อยยากค่ะร้อยด้วยหัวใจ เพื่อที่จะมามอบความรักให้เจ้าบ่าว
ตื่นมาตีเท่าไหร่เนี่ย ตีสี่แล้วทำผมแต่งหน้า
เราเรียน นี้เป็นมณีนพรัตน์ค่ะท่านทั้งสองเนี่ยอยู่กันจนถึงวันนี้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นความหมายว่าบ่าวสาวเธอจะอยู่ อันนิรันดร
ค่ะ วางสิค่ะต้องร้อยบาท
จนจนถึงวันนี้เนี่ยตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ค่ะมีเงินมีทองมากมายทองแท้ๆค่ะ
ทองเนื้อแท้ อันนี้เป็นทองเนื้อทองเนื้อแท้นะครับ
ทองเนื้อแท้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะแปลกแปลก พอพอหงายเงิบ
กระตุก
เป็นคนนี้นะคะเป็นคนที่ใจบุญอย่างเดียวจะเป็นพ่อบ้านในพัทยาแล้วก็ไม่เคยออกงานแบบนี้เลยวันนี้วันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ประตูนั่นเลย
อ๋อ
เออ
อันนี้เป็นมุกอันดามันค่ะเซาซีค่ะเพราะฉะนั้นกว่าจะงมได้เนี่ยต้องใช้แรงกายแรงใจค่ะ
อ๋อ เขามันเข้าถึงแล้วตอนนี้ประตูเปิดแล้วใช่
ค่ะ
ต้องเปิดแล้วค่ะต้องเปิดแล้วค่ะยังไงต้องเปิดแน่นอนค่ะ
ไหม ต้องเปิด ครับครับครับ
รู้สึกจะแบบว่าจะไม่น่าจะพอสำหรับหนึ่งเม็ดนะคะแค่นี้
โอ้
อ่าอันนี้เราเป็นสายเลยนะคะรู้สึกว่าจะยังไงดีเนาะ
ก็ก็หนึ่งสอง
ตรงนี้ยังกี่เม็ดดีคะหนึ่งสองสามสี่ห้าฝั่งนั้นอีกห้าก็คงจะต้องแบบว่าคนละห้านะคะ
นับ คนละห้า
ค่ะ
ทั้งหมดห้าใช่ไหม
ใช่เอาได้ค่ะ
ทั้งหมดเอารวม รวมเป็นห้าเลย
อย่านับผิดค่ะอย่านับผิด
แต่เธอไม่นับข้อค่ะเธอไม่นับข้อเธอนับแต่เม็ดค่ะ
ยังไม่นับข้อนะคะนับแต่เม็ดนะคะอันนี้แบบว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเปิดได้
อันนี้นะเอา สรุปแล้วก็สองเป็นเป็นห้า
อ่า
อ่าจะจะ
อ่าอ่าดีไหมคะแล้วจะแบ่งกันยังไงล่ะคะ
อ่างั้น อ่างั้นเป็นหก อ่างั้นเป็นหกให้ให้ลงตัว
อ๋อ ดีไหมคะพี่รัน
ไม่ไม่ได้หกเลขเลขไม่สวย
เอาเลขไม่สวยใช่ค่ะทำยังไงดีล่ะคะมันจะเป็น ต้องต้องเก้าหรือเปล่าคะเลขจะสวย
อ๋อนะ
ใช่ไหมคะ
อ่าบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลค่ะ
อ๋อโอเคได้ค่ะถ้าอย่างนั้นได้เลยค่ะ
ได้เวลาเป็นมงคลค่ะ
ห้า
หกเจ็ดแปดรวมรวมในนี้อีกค่ะเก้าสิบสิบเอ็ดได้แล้วมั้งคะ
ขอบตรงนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะโชคดีนะคะ
ขอขันหมากเอกค่ะ
อ่าเข้าไปเลย
เข้าไปวางเลยค่ะเข้าไปวางเลยค่ะ เข้าไปวางเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะจะบอกให้ทราบว่าวางตรงไหนเชิญเลยค่ะ
ครับ
ไปเลยโบไอโบรับไป ไม่ต้องรับค่ะอ๋อเดิน เชิญค่ะเชิญค่ะ เอ่อไปวางเลยค่ะป้าขาให้ให้เธอไปวางเลย เชิญเลยค่ะ อ่าลุงจ๋าลุง ลุงไปไหนพ่อไปไหนลูก ลุง ลุงจ๋าอีกอีกอีกทางหนึ่งลุง ลุงมาทางนี้ลุงมาทางนี้ ข้างในเลยลูกข้างในเลยค่ะ เข้าข้างใน
เปล่าก็ถือว่าเขาเป็นแขกปาล์มไงไม่ใช่แขกฉัน อ่า
ปีนี้ปีที่แล้ว ค่อย สูงค่ะ <laughs> สูงนิดนึง
เติมน้ำชาร้อน ไอหยุดแล้วค่อย
กราบนมัสการศาลค่ะไม่ทราบว่าพระคุณเจ้ามี กราบมานะคะ
ต้องขอ ไปรับ
ขอบพระคุณ
จุดเทียน
กราบตรงนี้กราบตรงนี้กราบ
เชิญเชิญรับศีลด้วยกันค่ะ
เออสมาทานศีล
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
อุตมังวลังอิตังเทวมโนสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาโอปสมนังธรรมโอปสเมตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโลคาอุปสเมตุเต นิมิตังอวมังคลังจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลังจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลังจโยจามนาโปสกุณา สสัทโทปาปะคะโหโทสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม โต โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สหัสสมภิเนมิตสะเอมตังเทหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย การุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางโมเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลอาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
ได้ไหม อาวานะโม
นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังอุทกังวลัง พุทธัสสะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วไปเดี๋ยวว่าตาม
ปูเชมะ
อุกาสะ สูปะ พยัญชนะ สัมปั นัง สารีนัง โภชนานัง อุทกังวรังอหังพุทธัสสะ ปูเชมะอ้าวน้อมถวายนิดนึงก้มศีรษะนิดเออ สวยงาม อ้าว โยมว่าได้แต่ว่าว่าเร็วไป คู่บ่าวสาวไม่ทัน โยมว่าได้ ไม่ต้อง และโยมที่จะถวายทานหรือจะทำแบบเก่า เออทำแบบเก่าหรือว่าทำแบบใหม่ ทำแบบเก่าหรือแบบใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปใส่
ถ้าแบบเก่าเขาไม่ถวายสังฆทาน อ่าเดี๋ยวก็มาใส่ที่นี่แหละ เอาเอาไอ้นั่นมา เอาจานมามาใส่เลย ยกมาแล้วมาเคนที่นี่ก็ใส่เลย เออ เออเอาถวายโต๊ะก่อน ไม่ต้องถอยออกมาเอาโต๊ะมาเอามาเลย เอาเข้ามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้ามา เออ เอาเข้ามา เดี๋ยวจะบอกวิธีทำให้ อ้าวเราประเคนเลย อ่าประเคนอ่าให้เจ้าคู่บ่าวสาว อ่าคู่บ่าวสาวจับประเคนเอาละจับไม่แค่นั้นพอแล้วหนู ไปเอาจานมาลูกเก้าลูกสิบลูกอ่าไปเรื่อยไปหนูเลยไป เอาตกมาโอเคนั่นแหละ เอาจานมา ฮะ ไม่ ถ้าแบบเก่าอ่ะเขา ใส่บาตรแล้วก็ไปถวายสังฆทาน นะให้กับพุทโธ พระนั่งถอยหลังหน่อยนะเพราะโตกมันใหญ่ นั่งถอยหลังนิดหนึ่ง อยากจะถอยมากอันนี้เดี๋ยวบัวหล่นนะ อยาก จะถอยมากบัวข้างบนจะหล่นสวยซะด้วย เดี๋ยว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 ต้องเอา อ๋อ อ๋อเขาเป็นเป็นอ๋อเป็นเอออ่าแต่ความดี ความเจริญ พอพอพอ พอพอไม่ต้องไม่ต้อง ไอ้ไอ้ ใส่นั่นแหละ ไอ้หนูหนูที่ซื้อถือขนมมาข้างหลังนี่เออข้างหน้าไอ้ข้างกล้องข้างกล้องหนูหนู เอานี่ใส่ผ้าทับพีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวออกก่อน
ผู้บ่าวสาวจับทัพพีไว้จับทัพพีไว้
อ่าจับทัพพีไว้ อ่าจับทัพพีจับเอาข้าวออกก่อนเอาข้าวออกยกขึ้นเอาข้าวออกจากทัพพี
ยกเลยยกเลยยก อ่าทัพพีเปล่าๆอ่า
ยกขึ้น ใส่นี่ตรงช้อน เออ อีกครั้งหนึ่งขนม